Started to cry, but then remembered I
สวยแบบสตรอง โยเกิร์ตโสดแล้วเริ่ดไม่หยุดกับรอยยิ้มแบบตัวแม่ตัวมัม และไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบเลิศๆแบบคนโสดในการนั่งดูหนังคนเดียว แต่ซื้อตั๋วหนังแบบ VIP First Class ถึง 2 ใบเพื่อนั่งดูคนเดียวไปเลยจ้า และคิดว่าถ้าสาวโยเกิร์ตจะมีแฟนใหม่คงไม่ใช่เรื่องยาก เพราะไม่น่าเชื่อว่าสวยขนาดนี้จะอายุ 37 แล้ว แต่ดูแลตัวเองโครงหน้าครบผิวพรรณดี มีหน้าตาที่เก๋ไม่เหมือนใคร สวยออร่าหุ่นเป๊ะกับส่วนสูงถึง 175 เซนติเมตรที่ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็เอาอยู่สมกับเป็นนางแบบเบอร์ต้นๆของประเทศ
Already got a queen.
สำหรับนางแบบสาวสวยหน้าเก๋สุดเฉี่ยวคนนี้ โยเกิร์ตเธอเป็นนางแบบสาวจากรั้วจุฬานอกจากความสวยแล้วเธอก็มีดีกรีเป็นถึงวิศวกรทางด้านไฟฟ้าเลยทีเดียว สวยแล้วก็มากความสามารถแบบครบเครื่องเลยจริงๆและก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการบันเทิงนั้น เธอเคยเรียนวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิชาไฟฟ้า และเธอก็ยังเคยทำงานเป็นวิศวกรการตลาดบริษัทเอกชน ก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นนางแบบจากการชักชวนของช่างภาพชั้นนำของประเทศไทย และก็ได้เป็นนางแบบมืออาชีพอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นเธอก็ได้เริ่มทำงานในสายด้านการแสดง โดยสังกัดอยู่ที่ทางช่อง 3 แล้วเรียกได้ว่ามีผลงานทางด้านการแสดงและงานถ่ายแบบออกมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นที่น่าจดจำของแฟนๆได้อย่างเหนียวแน่น ส่วนเรื่องการเดินแบบของโยเกิร์ตนั้นก็ไม่เป็นรองใคร ได้ไปร่วมงานเดินพรมแดงเมืองคาน ได้ร่วมงานกับนิตยสารชื่อดังอย่างเช่นโวกได้เดินแบบในห้องเสื้อดังๆมาแล้ว และเรื่องราวความรักกับชีวิตที่ไม่เคยคิดว่าจะหย่า ซึ่งฝ่ายหญิงนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆ โดยโยเกิร์ตเคยเล่าว่าตอนนั้นพีเคให้นาเน็กโทรหาแล้วบอกว่าเอาเบอร์น้องชายโทรมา น้องชายของผมชอบคุณ แต่ตอนนั้นโยเกิร์ตก็ได้ปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย เพราะว่าตอนนั้นโยเกิร์ตมีแฟนอยู่แล้ว
จำได้ว่านี่ผมนาเน็กนะ แต่เรารู้จักอยู่แล้วว่าใครคือนาเน็กผมนาเน็กเนี่ยผมเอาเบอร์น้องชายผมโทรมา
ค่ะ เออ อื
PK อะไรอย่างเงี้ยแบบน้องชายผมชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยโยก็ตอบไปเลยแบบสั้นๆง่ายๆบอกอ๋อไม่สนใจค่ะขอบคุณค่ะก็ตอนนั้นเรามีแฟนอยู่แล้วเราก็บอกไปเลยว่าไม่สนใจค่ะขอบคุณค่ะมีแฟนแล้วค่ะ
มอืม โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ยิ่งโสดก็ยิ่งปัง จนตอนนี้เจ้าตัวมียอด follow IG พุ่งทะลุ 1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ได้หวนคืนสู่วงการนางแบบกลับมารับงานแรกหลังหลบไปพักใจให้กลับมาแข็งแรง โดยการกลับมาทวงบัลลังก์ความเป็นซุปเปอร์โมเดลแบบตัวแม่บนรันเวย์เดินแบบเฉิดฉายด้วยความสวยงามในงานแฟชั่นของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดัง ซึ่งเจ้าตัวก็สับขาบนรันเวย์ได้อย่าง strong และก็เลิศสุดๆท่ามกลางแสงแฟลชที่สาดส่องลงมาที่เธอ เรียกได้ว่าสวยเก๋ไม่เศร้ากับโมเมนต์ร่วมงานฉลองมงคลสมรสของนาตาลีที่ต้องโยนช่อดอกไม้เจ้าสาวก็ถือว่าเป็นสีสันของงานเลย ซึ่งก็มีสาวโสดทั้งในและนอกวงการต่างก็แย่งชิงดอกไม้กันเพียบ และคนที่ชนะศึกในครั้งนี้ก็คือซุปตาดังอย่างอั้มพัชราภา แต่หลังจากที่คว้าดอกไม้ได้แล้วสาวอั้มพร้อมก็บอกได้ว่าให้น้องไปเลย เรารอมานานแล้วรออีกหน่อยจะเป็นไรไป เรียกเสียงเฮกันทั้งงาน งานนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วว่าหัวใจของสาวโยเกิร์ตนั้นจะถูกหนุ่มๆคนไหนมาดามใจ
ไม่เป็นไร นี่ แต่ช่อนี้พี่อัมอยากให้กับสาวโสดคนนี้ด้วยคนเดียวคะยังไงคะคุณได้ช่อนี้ด้วย ให้น้องให้น้อง
ถือว่าเส้นทางความรักของผู้หญิงคนนี้เดินทางมาไกลพอสมควรเลย และก็ได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตหลังหย่ากับนิตยสาร GQ Thailand หลังจากที่การตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต แม้ว่าการหย่าจะส่งผลกระทบอะไรหลายๆอย่าง และก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นกับการประกาศว่าคนสองคนได้เลิกลากันแล้ว แต่ปรากฏว่าผลกระทบจากเหตุการณ์ในวันนั้นมันทำให้รู้สึกว่ามีคนเห็นค่าในสิ่งที่เราทำมีคนคอย support เสมอ ซึ่งเธอก็ไม่เคยมองอนาคตที่มีภาพที่จะต้องยุติความสัมพันธ์ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วที่ต้องใช้สติปัญญาในการจัดการปัญหา แถมคนรอบข้างก็ยังคอยเตือนเสมอว่าอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไข ให้ใช้สติปัญญาพิจารณาเป็นภาพที่ต้องใช้เหตุและผลในการใช้ชีวิต แม้ว่ามันจะขัดกับความรู้สึกของตัวเองก็ตาม ตอนนี้เราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้มาก แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้ได้มากที่สุด แม้ว่าจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างไป แถมชีวิตหลังหย่านั้นบอกเลยว่าได้อยู่กับเพื่อนเยอะมากขึ้น นอกจากการทำงานแล้วก็ยังอยู่กับเพื่อนๆ เพื่อนจะคอยผลัดกันมากินข้าว เป็นทีม support แบบสุดๆ